คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับกิเลนเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่กับทางค่ายเวทฟิกหกแปดนะท่านผู้ชม กดไปไหลไปครับท่านผู้ชมไม้แรกจัดไปนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ ไปครับ หนึ่งเปิดท่านผู้ชม ว้าวไป สองเปิดว้าวไป โอเค สามเปิดครับบวกหนึ่งสปินอยู่นะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเงียบ เป็น เจ แล้วก็สิบแถวสองว่าไงไปครับ เอ สองตัวเดียว ไม่ได้ท่านผู้ชมคูณสี่ และตัวคูณเบาหวิวด้วยนะ เออสองเปิดสุดท้ายต้องย้ำอีกไม้แล้วล่ะท่านผู้ชมคิดว่านะ เปิดแรกมาเงียบๆเลยนะครับ เปิดแรกมาเงียบๆเลย ท้ายที่สุดมาสองสามเก้าครับท่านผู้ชม ไปอีกทีเก้าเริ่มต้นที่คูณสองนะ สวย ต่อปะ A แถวสองครับ ไม่ได้ ห้าเปิดว่ายังไงห้าเปิด K แถวสาม A แถวหนึ่ง ไม่ได้ครับท่านผู้ชม คูณเก้าแล้วนะ อีกสี่เปิด <laughs> เงียบกริบท่านผู้ชม เปลี่ยนเป็น J ไหมท่านผู้ชม สุดท้าย แยกย้ายเลย พอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ